ที่น่ากลัวทำไมที่น่ากลัวน่ากลัวถึงเดอะศาลายาเลเซอร์พาร์ควะกับพุทธมณฑลนะนะเสาชิงช้าก็น่ากลัวเลยเสาชิงช้าที่เขาสร้างสูงขนาดนี้เพราะอะไรวะแบบให้เปรต <laughs> เปรตเขย่าสถานที่ขนหัวลุก หัวผมจนสีสักขาบัน พิศวงสิเจออะไรกูเจอเนินพิศวงโอ้โห มีรีวิวด้วยเนินพิศวงทำให้ชงนได้เสมอเดินทางวันธรรมดารถน้อยเลยมีโอกาสได้ลองไม่ได้พิศวงอะไรเดินลูกฟูกธรรมดา <laughs> เป็นลาดลงไปแต่รถไหลย้อนขึ้นมาภาพลวงตาโอ้โหนี่มันเนินลวงตา เป็น คนไทยหรือเปล่า ไม่พบอ่ะไม่พบคนไทยเลยแผนที่ประเทศไทยนี่ไม่พบคนไทยเลยเป็นคน หรือเปล่า นอนเพลินเขาใหญ่อ๋อนอนนอนเพลินเกินไปนี่ไม่ได้เป็นคนเลยละน้ำ จะแตก เดี๋ยวเตี๋ยวน้ำแตก ร้านเจออมน้ำแตกได้พูดถึงอะไรอ่ะญี่ปุ่นดิญี่ปุ่นมันน่าจะเจอร้านอาหารแน่เลย ญี่ปุ่นอ๋อญี่ปุ่นก็ไปญี่ปุ่นเลยอ๋อโอเคมันกูยังอยู่ใน Google Map อยู่โอเคต้องเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นคนญี่ปุ่นไหมอ่ะคนญี่ปุ่นเผื่อเจอแปลกๆคนญี่ปุ่น อ้าวคนญี่ปุ่นก็ไม่มีสงสัยตอนนี้เขาย้ายดาวหมดแล้วฮะ ตึกโคตรสูง โอ้โหอาคารโครนอสสาทรเลยเหรอโอ้โหสูงจริงตึกโคตรเตี้ย ก็ยังเป็นโครนอสเหมือนเดิมมีความขัดในตัวเองตึกหาย อาคารชัยโยตึกหายตึกไม่มีรีวิวอันเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยใช่ไอเนี้ยตึกหายของแท้อ่ะลอง search นรกดิอ่ะนรกจะมาหากูไปไหนไปหาน้ำจิ้มไหมซอยหลุมนรกดวงจันทร์แห่งดาวบอก <laughs> อะไรวะซอยหลุมนรกดวงจันทร์แม่งตั้งเองวะสถานที่ราชการด้วยไม่มีรีวิวไม่มีรีวิวโอ้ยแต่สถานที่ ก็ดูนรกพอตัวเลยนะร้านนรกอร่อยเหมือนตกนรกคือมันดีหรือไม่ดีวะกูไม่เข้าใจร้านเด็กนรก ร้านเด็กนรก บาปบาปบาปอ่ะบาปบริษัทบาปชั่วคราวจำกัด <laughs> สตูบุญถาวรนะมึง กอดแฮมเมืองของคนบาป กอดแฮมไม่มีจริง กอดแฮมมีจริงโซนคนบาปไอ้เหี้ยโอ้ยแถวนี้มีแต่คนบาปเว้ยกรุงเทพโอ้ยนี่น่ากลัวแท้ ตอกได้ตอก ร้านตอกไข่ก็เหี้ยแล้วอะ มันมันคืออะไรวะพระเจ้าอ่ะพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าเราจะเจอโบสถ์ไหม เราเจอเจ้าสองเจ้าที่ไม่มีรีวิวทั้งคู่นะฮะเราจะไปเจ้าไหนดีดีกว่าเถื่อนดิเถื่อน กัดร้านกระท่อมเถื่อนนะเจ้าหน้าที่ครับ เปิดโปงแล้วนะพ่อครัวเถื่อนยอดนักตุ๋นเนี่ยเมนูตุ๋นดีมากๆโอ้ เมนูตุ๋นยอดนักตุ๋นครัวป่าเถื่อนน่าจะของจริงนะ ดูจากคะแนนแล้วน่าจะของจริงไอ้ชื่อคนชอบตั้งชื่อเป็นเถื่อนๆหมดเลยไหมเฮียเก๋ากะเพราเถื่อนกะเพราเถื่อนเยอะมากกะเพราเถื่อนแตกต่างจากกะเพราปกติยังไงคือมันหอมกว่าเงี้ยแล้วแบบหอมกว่าแล้วผิดกฎหมายเลยขายเถอะ หยุดเวลามีแค่สามอย่างแล้วสามอย่างนี้เป็นคาเฟ่หมดเลยคาเฟ่ทุกที่หยุดเวลาได้หนี แซลมอนหนีหมีหนีห่าวกะเพรา มีชื่อนำหน้าอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยกะเพรารู้ไปร้านอาหารที่เมียหนีมึงตาหน้าไว้ใน Google Map เลยเนี่ย <laughs> โรตีหนีผัว <laughs> โรตีหนีผัวอร่อยมากร้านหนีลิงอ่ะโอ้ยอย่าอยู่ในลพบุรีนะครับ ร้านตำแล้วหนีนี่เขาทำอะไรผิดครับเข้าไปนี่ไม่ตำส้มตำแล้วตำหัวลูกค้าคนบ้าดิ คนบ้า กูเชื่อว่ามีโรงพยาบาลกับร้านอาหารคนบ้าสร้างบ้านร้านคนบ้ายำตอนแรกกูไม่เห็นสระอำกูเห็นเป็นร้านคนบ้ายาไปแล้วเมื่อกี้โกดังคนบ้า โกดังคนบ้าตำรวจไปกักไว้หรือเปล่าครับผมจะขอลองพิมพ์คำหยาบคายเดี๋ยวนะเฮียสิ เอ้ยเด็กเฮียวัดจี แยกรอนานที่เฮีย บายโอ้โห ใจเย็นๆมึงโกรธอะไรเพื่อนมึงเนี่ยบาดอีโอ้โห ลูกหนี้ลูกหนี้กูเจอลูกน้ำเหนื่อยใจมากนะเหนื่อยใจมากเหนื่อยใจมากเหนื่อยใจมากไม่พบเพราะว่า Google สบายใจแล้วตอนนี้บ้านใจรักโอ้ไม่มีใครเหนื่อยใจเลยสุกี้ตีน้อยเกี่ยวอะไรคิดถึงร้านคิดถึงภาพดำมากเอาซะกูกลัวเลยคิดถึงแม่ร้านคิดถึงแก๊สตอนนี้แก๊สไม่มีใช้แล้วแฟนสิอ่ะคนเรามีอะไรบ้างเกี่ยวกับแฟนบ้านแฟนเลยอืมรู้หมดเลยนะ <laughs> เกี่ยวอะไรกับแฟนครับณจุดนี้มันไม่ใช่ Google Map แล้วมันเหมือนมึงอัพ story ไอ จี อ่ะ กูสามเป็นคนคำนี้เลยนะเนี่ย ครัวแฟนนะทำกับข้าวแฟนหรือเปล่า แฟนอืมขอบคุณที่แจ้งให้ทราบแฟนพาไปดูอ่ะไหนดูซิแฟนกูพาไปดูอะไรเจ็ดแค่ สวยล่อล่อหอยริมทางน่ากลัวมากลับลับล่อล่อไม่ค่อยสบายใจแล้วไม่ค่อยสบายใจก๋วยเตี๋ยวไก่ล่อตีนแหม ไอ้แดกนี่แดกเออมันจะมีร้านอาหารชื่อแรงๆอยู่นะพอแดกได้ <laughs> โอเคครับพี่แดกดูอ่าสเต็กแรกพอแดกได้สเต็กที่สองนี่คือโยนทิ้งเหรอฮะหรือยังไงครับร้านแย่งหมาแดก เออแดกๆไปเถอะโอ้พี่ใจเย็นนะซูชิหมาไม่แดกแล้วใครจะเข้าร้านเฮียหมายังไม่เข้าเลยกะแดกทะเลสดแสดงว่าไปปุ๊บมันไม่ได้แดกทะเลสดใช่ไหมครับเหี้ยแดกแดกเหี้ยกูคิดถึงคำว่าหัวแตกหัวแตกโอ้ยซอยหัวแตกโอ้โหอย่าเข้านะอยู่แถวไหนเนี่ยเดี๋ยวอยู่แถวไหนอยู่แถวใต้ไปเนี่ยโอ้ไม่ไม่อยู่ในกรุงเทพรู้รู้ว่าอยู่ <laughs> อยู่อยู่เขตไปร้านยำหัวแตกนี่คือทำไมไม่เข้าไปหาหมอก่อนวะปากแตกนี่ปากแตกปากแตก อ่าร้านอาหารเยอะร้านอาหารพวกปากแตกนี่เป็นนิยามของอาหารเผ็ดอยู่แล้วฮะเคฟไส้แตกนะไอ้ตระกูลแบบพวกไส้แตกเนี่ยผมได้ยินแล้วผมไม่ได้รู้สึกหิวผมรู้สึกสงสารนะแบบเคฟไส้แตกยำไส้แตกอะไรเงี้ยแม่งสงสารแปลกๆอะตลกดิตลกตลกจะเจอคาเฟ่ไหม ลุงเอ บ้านเขาเหรอฮะ God is good เฮ้ย ใครมาบอกความลับพระเจ้าแถวนี้แล้วตะกง search พระเจ้าแม่งไม่เจอขับการแสดงตลกสายลับดิเออสายลับสายลับคาร้านสายลับคาเฟ่เอาแล้วฮะรัฐบาลรู้เรื่องแล้วคุยอะไรกันไม่ได้แล้วมีอ๋อเขามีสองที่หลอกมืออ่ะมือเฉยๆจะเป็นอะไร search มือกูเจอจักรยานจักรยานที่ไหนก็ไม่รู้ด้วยจักรยานที่ไม่มีภาพจักรยานอยู่ในภาพเลยผี ผีจริงๆด้วยด้วยบ้านเคียงสวนผัดไทยผีบอกนี่ที่ไหนก็เป็นแบบนี้มันเกี่ยวอะไรกับผีวะอ๋อบ้านผีสิงคาเฟ่ผีติดวัดโอ้โหน่าน่ากลัวมากชูครีมชาไทยอร่อยมากไม่หวานมากวันเสาร์หนึ่งทุ่มมีไลฟ์เล่าเรื่องผีกันโอ้น่าไปนะคลองผีหลอกขวาจะเข้ามาได้หลงทางไปชั่วโมงผีอาจหลอกหรือดู Google map ผิดเอง <laughs> อ่ะฝรั่งรีวิวด้วยฝรั่งรีวิวเยอะด้วยแต่ว่าฝรั่งชอบให้มามาผีหลอกกันบ้านสุขสันต์แต่อยู่ในหมู่หมู่ผีนะนี่ยังผีอยู่เลยมึงบ้านสุขสันต์ซะแล้วเนี่ยจุดผีบ้าเบิร์นยาง <laughs> ถนนแดกล้อว่าเออ <laughs> จริงพี่ผมเชื่อโอ้ ยมมาบาล ยมบาลหมาล่าไฟนรกโอ้เขารับจ็อบเสริมด้วยเหรอนรกไม่มีงานทำใช่ไหมเทวดาหมูหมักเทวดานี่หมายความว่ายังไงครับมันหมายความว่าวัตถุดิบในการหมักนี่คือเทวดาใช่ไหมไม่น่าเชื่อนะเทวดาเป็นของเหลวนะตอนแหลยำ <laughs> มันมันไม่เกี่ยวเทวดาหรือเปล่าเนื้อทอดเทวดานี่คือเนื้อวัวถูกต้องไหมตอนที่แล้วเทวดาเป็นของเหลวนี่เทวดาจะเป็นก้อนแล้วเหม็นอ่ะกินพริกเหม็นมากมึงบอกความในใจอีกแล้วอะโรงงานพริกเหม็นที่เดียวกันปะที่เดียวกันจริงด้วยเฮียเหม็นหมื่นลี้เขาขายอะไรวะไหนกูลอง search โดดๆไปเลยดิแบบว่าดาวอังคารแม่งเลยเชื่อดาวอังคารมีอยู่จริงบนโลกเราเป็นร้านเบเกอรี่ด้วย และสั่งกลับบ้านได้ด้วยนะโอ้ อวกาศตุ๊กแกอวกาศที่อวกาศมีตุ๊กแกด้วยและเป็นสเต็กด้วยต้องลองสถานีผักอวกาศนี่หมายความว่ายังไงร้านน้ำอวกาศเย็นซ่าหลุดโลกจริงพี่พระอาทิตย์ พระอาทิตย์มีพระอาทิตย์เฉยๆเลยด้วยนะเป็นท่าเรือด้วยโอ้ยท่าพระอาทิตย์ อันพระอาทิตย์เฉยเป็นท่าเรือแต่ถ้าเป็นท่าพระอาทิตย์กลายเป็นป้ายรถเมล์นะฮะหอย อีหอยสายสี่นั่งรับประทานที่ร้านไม่เอาครับผมก็โดนด่าไอ้หน้าไอ้หน้าหอยซีฟู้ดชื่อเถื่อนมากหมึกเลี้ยวหอยโอ้โห ผมไม่เคยเห็นสารคดีอะไรที่หมึกทำงั้นกับหอยแต่ว่าเป็นชื่อร้านแล้วก็คงทำได้ลงมาก็เจ๊ล่วงหอยใหญ่เลยนะฮะ นายหำ มันไม่เกี่ยวกับหอยชิคปิดคลิปแม่งเลยในกรณีที่เราไม่ได้เจอกันครับอย่างน้อยในคลิปนี้เราเจอกันพูดคุยกันแล้วก็จากลากันนะฮะ